ดอกชวนชมกำลังออกดอกมาให้เราเชยชมสวยๆเลยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะคุณผู้ชมและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้เราจะพามาอัปเดตต้นชวนชมที่เราได้เปลี่ยนกระถางปลูก ตอนนั้นเราก็ได้เปลี่ยนกระถางปลูกจากกระถางละหกนิ้วค่ะ ตอนนี้น้องก็เจริญเติบโตดีแล้วก็ออกดอกสวยๆแบบนี้มาให้เราได้ชมแล้วค่ะ ค่ะ เคล็ดลับในการปลูกชวนชมให้ออกดอกสวยๆแบบนี้ เราก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายเลยค่ะ เพียงแค่เราปลูกเอาไว้ในกระถางพลาสติกสีดำธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ เราก็จะใช้ดินร่วนเป็นดินปลูกค่ะ ดินร่วนที่อยู่ในสวนในร่องก็จะเหมาะมากๆเลยค่ะในการปลูกชวนชมให้ออกดอกสวยๆแบบนี้ล่ะค่ะ ค่ะ ตอนนั้นที่เราทำคลิปมาก็นานแล้วค่ะ ประมาณ หกถึงเจ็ด เดือนค่ะ ตอนนั้นที่เราได้ซื้อมาใหม่ๆค่ะ ต้นชวนชมของเราก็ไม่ติดดอกเลยค่ะ จับไปดอกก็ร่วงหลุดไปหมดเลยค่ะ เราก็จึงได้ทำการเปลี่ยนดินปลูกใหม่ค่ะ ตอนนั้นน้องก็มีดินปลูกเป็นกาบมะพร้าวสับเป็นส่วนประกอบส่วนใหญ่ค่ะ ทำให้ต้นชวนชมของเราไม่ติดดอกเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเรารับต้นชวนชมมาใหม่ๆ พ่อค้าบางครั้งก็จะถอดกระถางปลูกเหลือแต่ต้นให้เราค่ะ เราก็จะต้องมาอนุบาลแบบนี้ค่ะ อนุบาลกับดินร่วนนะคะ ใบเขาก็จะร่วงหลุดไปหมดเลยค่ะ แล้วน้องก็จะแตกใบใหม่ขึ้นมาได้เองค่ะ ไม่ต้องตกใจค่ะ นอกจากดินปลูกแล้ว เราก็ยังมีฮอร์โมนเสริมด้วยค่ะ ฮอร์โมนเสริมที่จะทำให้ต้นชวนชมของเราออกดอกสวยๆแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ก็คือไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่แล้วก็มีผงชูรสครึ่งช้อนชาค่ะ ในหนึ่งป๊อกกี้นะคะ เราก็จะใช้ส่วนผสมเพียงเท่านี้เองค่ะ เราก็จะฉีดพ่นทุกประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันต่อครั้งค่ะ เพื่อช่วยให้ต้นชวนชมของเราออกดอกดกๆสวยๆแบบนี้ละค่ะ ค่ะ นอกจากฮอร์โมนแล้ว เราก็ต้องใส่ปุ๋ยคอกด้วยค่ะ ปุ๋ยคอกที่เราจะนำมาใส่ต้นชวนชมก็จะเป็นมูลวัวค่ะ มูลวัวหรือว่ามูลไก่ค่ะ เป็นปุ๋ยคอกเก่าๆค่ะ ที่เรานำมาใส่ต้นชวนชมทำให้ต้นชวนชมของเราเจริญเติบโตแล้วก็ติดดอกดีค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นชวนชมดอกซ้อนทั้งนั้นเลยค่ะ ส่วนมากเราก็จะเน้นสีสดๆนะคะ สีออกแดงๆค่ะ จริงๆแล้วเรามีต้นดอกสีขาวด้วยค่ะ แต่มีคนขอซื้อไปหนึ่งต้นค่ะ แล้วเราก็ยังมีดอกสีเหลืองค่ะ ดอกสีเหลืองยังไม่ออกดอกเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ใส่ปุ๋ยคอกลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำค่ะ ค่ะ ชวนชมเลี้ยงง่ายค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าใครเลี้ยงชวนชมแล้วไม่ติดดอก ก็ขอแนะนำให้เปลี่ยนดินปลูกเป็นดินร่วนได้เลยค่ะ รับรองออกดอกสีสวยเลยค่ะ